ชอบตัวอะไรในโปเกมอน ชอบเกรนินจาค่ะ ทุกคนคือหนูจะบอกที่มาชื่อโทโคมัสึของหนูนะคะทุกคน คือหนูอะ ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะใช้ชื่ออะไรในเกมแบบเวลาจะตั้งเกมอะไรอย่างนี้ มันก็เลย เออมาจากตัวละครที่หนูชอบสองตัวค่ะ แบบช่วงนั้น ก็คือ เออชอบโทโดโรกิจากเรื่อง My Hero ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นแบบว่ามีรูปแปะอยู่ที่ตู้พอดีก็เลยหันไปมองก็แบบ เฮ้ยโทโดโรกิ แล้วก็คือหนูอะด้วยความที่เป็นคนดูโปเกมอนอยู่แล้ว แล้วก็แบบว่าจะได้เล่นเกมใช่ไหมหนูก็เลยแบบว่า คือหนูชอบ เกรนินจาอยู่แล้ว แบบชอบชื่อภาษาญี่ปุ่นแบบชอบร่างแรกเคโรมัสึไม่ใช่ ชอบทุกร่างนั่นแหละ แต่ว่าแบบว่าเอาร่างแรกมา เพราะว่า รู้สึกว่ามันน่าจะเข้าที่สุด ก็เลยเอาชื่อโทโดโรกิบวกเคโรมัสึเป็นโทโคมัสึค่ะ ใช่ มาจากชื่อโทโดโรกิจากเรื่อง My Hero บวกกับเคโรมัสึ โปเกมอนนะคะ ใช่ ก็เลยได้ชื่อว่าโทโคมัสึค่ะ แต่ว่าตอนที่ใช้ชื่อ เอส ที ซี underscore โทโคมัสึทุกคน คือมัน ที่มันตัวอักษรมันไม่พอก็เลยต้องตัดตัว T ไปเพราะว่าถ้าตัดตัว T ไปมันยังออกเสียงคล้ายๆอยู่ถ้าตัดตัวอื่นมันแบบมันจะไม่เหมือนแล้ว ก็เลยกลายเป็นโทโคมาสึค่ะ ใช่เพราะว่ามันตัวอักษรไม่พอก็เลยต้องตัดตัว T แต่ว่าความจริงแล้วชื่อโทโคมัสึ <laughs> แต่ทุกคนชอบเรียกโทโมคัสึอะ